ใส่ลูกโดดเข้าไปครับสามเม็ดนะครับผักชีครับใส่เข้าไปต้นหอมครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ป่นนะครับใส่เข้าไปครับหนึ่ง นี่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ nonghan Channel จะพามาทำ เมนูต้มแซ่บ ไส้ตันนะครับไส้หมูนะครับวัตถุดิบของเรามี ใบมะกรูดพริกนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือพริกป่นนะครับชูรสนะครับ น้ำมะนาวนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับ ผักชีนะครับ แล้วก็ข่านะครับ ตะไคร้ครับ ต้นหอมนะครับแล้วก็ใส่ ไส้ตันที่เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ ไปลงมือทำกันเลยก็ใส่ตะไคร้เข้าไปครับแล้วข่านะครับ ใบมะกรูดครับ เราจะใส่ลงกันเลยนะครับ เอาใส่ลงไปครับ เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงกันนะครับ ใส่ชูรสเข้าไปครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ เอาบีใส่สักหน่อยนะครับ นี่ครับต้มแซ่บนะครับ ชิมดูนะครับ ใส่ลูกโดดเข้าไปครับสามเม็ดนะครับผักชีครับใส่เข้าไปต้นหอมครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็พริกป่นนะครับใส่เข้าไปครับหนึ่ง นี่เลยครับ ต้มแซ่บไส้ตันหมูนะครับแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ต้มแซ่บ ไส้หมูตันนะครับ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด เมนูต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ